พัน S7 โอ้โหโดนกระแตล่อเยอะหนูกัดลักกินเนี่ย นี่จ่าบอมเกี่ยวแห้งเลยนี่เห็นปะ เม็ดหลวมเลย ทำครั้งแรกครับ นี่เกี่ยวแห้งนี้ฮะรอหน่อยอร่อยแน่นอน ของพ่อผมมาเกี่ยวสดไปหน่อย แต่เขาจะทำข้าว S7 โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็บ่ายโมงแล้วเก็บงานให้พี่ท็อปครับ3 ไร่กว่าๆแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเกี่ยวให้อาจารย์อีก9 ไร่ครับนู่นครับฟากนู้นนะฟากที่พี่ท็อปยืนอยู่ครับใกล้ๆกันเนี่ย จัดไป นู่นครับแล้วจ่าบอมเกี่ยวข้าวโพดอยู่นู่นนะข้างในจะฟากป่าไปนะ โอเค ก็นี่นะครับพี่ท็อปเขาบอกว่า เกี่ยวให้ต่ำๆเลย เดี๋ยวรอยกันคนาก็ยังต่ำไม่ได้ครับเดี๋ยวรอย2ก็ เต็มที่เลยครับหนวดเกาดิน เขาจะเอารถคีบฟาง เขามีรถคีบอ้อยอ่ะเขาจะเอามาคีบฟางเอาไปกองตรงนู้นครับตรง ไอ้น็อกดาวน์เขาเนี่ยทำเป็นขึ้นไปนั่งกิน ข้างบนชิวดีนะ น่าอยู่ ข้าวก็เผาๆบางๆครับ เสร็จนี่เราก็เข้าของ ลุงจานอีก9 ไร่ครับผม โอ้โหข้าวจะได้สักอุ้มไหมเนี่ย โดเดฮะ เดี๋ยวรอชมครับ อ้าว เข้าใจผิดลูกพี่คิดว่ามีกระทงนี้กระทงเดียว <laughs> อีฟากบอกเขาก็เหลืองเกี่ยวได้ โอ้โห เสียเส้นเลย คิดว่าปกติอันนี้เขาจะเกี่ยวทีหลังไง อ้าวไม่ว่ากันเลยที่นี่ ทางนี้ก็เยอะครับ ประมาณ 5-6 ไร่เลยแหละ นี่ครับโอ้โห รถที่มาย่าสั่งลุยของพ่อผมเกี่ยวไปแล้ว9 ไร่จัดไป3 ตัน ทำเล่นๆ ครับเดี๋ยวไปดูจ่าบอม อุ้มหนึ่ง3 ตันเลยเหรอ ถูกนะ
เคยรถปิกอัพเคยใส่ไปอุ้มเดียว3 ตันยี่
เหรอ
อุ้มเดียวนะ
โอ้หมดแล้วมั้ง <laughs> โอ้โห แบกน้ำหนักว่ะ ของไอ้บอมมันได้เกินนาแน่เลย
อ่อนใหม่เยอะนู่น
อันนี้ก็3 เกียร์แล้วไม่น่าเก็บ
3 ตันแล้ว
เนี่ยนะ
อันนี้หอยบอส
นี่
3 ตันแล้วได้ทุนแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นทุนเนี่ยนะ
นี่ได้ทุนแล้ว
เป็นนุ่นกำไร ก็จ่าบอมเราเนี่ยน่าจะได้ประมาณ ไร่ละตันเทินนะเพราะอุ้มหนึ่งอะ3 เกวียนเลยครับ ก็ค่าเกี่ยวไร่ละ600เกี่ยวเป็นไร่ครับ ไม่ได้เกี่ยวเป็นตันไร่ละ600พร้อมจบ พัน S7 โอ้โหโดนกระแตล่อเยอะหนูกัดลักกินเนี่ย นี่จ่าบอมเกี่ยวแห้งเลยนี่เห็นปะ เม็ดหลวมเลย ทำครั้งแรกครับ นี่เกี่ยวแห้งนี้ฮะรอหน่อยอร่อยแน่นอน ของพ่อผมมาเกี่ยวสดไปหน่อย แต่เขาจะทำข้าว S7 นี่ครับ แหมมองเข้าไปแล้วมีแต่ฝักดกจริง อันนี้จ่าบอมไม่ได้ฉีดยาคุมนะเดี๋ยวไฟหน้าทำเดี๋ยวเขายอดใหม่เดี๋ยวเขาจะยอดใหม่นะฝากไปนะถ่ายไว้ เดี๋ยวฉีดยาคุมให้มันเตียนๆเวลาเราให้ปุ๋ยให้อะไรจะได้แบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยโอ้โหเนี่ยดูกระแตทำเจ้าอะไรกระแตมันลักกินน่ะนะเห็นไหม แพะเอี่ยมเลยนะ ก็ไปครับเดี๋ยวต้องไปแล้วโอ้เสร็จแล้ว โอ้ย จะดูรถเขาซะหน่อย ไปครับเดี๋ยวเราไปเกี่ยวข้าวต่อ เดี๋ยวค่อยถามว่าจ่าบอมได้เท่าไหร่แต่จ่าบอมได้ดีอยู่แล้ว ได้ข้าวโพดนะไหม ได้ข้าวโพดดี <laughs> เต็มไว้ก่อนไป นี่เจ้าของนาตาจานมารับเราเลยเห็นไหม แม่เอาสองทางเลยเดี๋ยววันนี้ตาจานต้องเกี่ยวข้าวโพดด้วยแม่ไม่ธรรมดา ออกไปครับโอเสร็จพอดี ได้ไปรถปิกอัพเดียวของลุงแผน นี่ครับ จบให้ จะเอาฟางครับ ดูครับเดี๋ยวเราไปเกี่ยวลูกกันต่อ ดูครับ โคตรอยู่ในเราเห็นล่มตะคุ่มตะคุ่มฮะ ลื่นครับ ใบเริ่มหมดครับผมเดี๋ยวรอ แล้วโซ่ก็ยังดีอยู่ไงแต่ผมรอเปลี่ยนพร้อมโซ่เลยก่อนลุยนาปีอ่ะ ซื้อยกชุดเลย แล้วยังพอได้เอาใบเก่ามาใส่โซ่ยังแน่นอยู่เลยนะยังไม่คอนยังไม่เลื้อยนะครับเนี่ยแล้วก็หน้ายังสูงอยู่เลยเห็นไหมหน้าโซ่ก็เลย ยังใช้ได้ไงสเตอร์ก็ยัง ไม่แหลมแต่ส่วนตัวก็ไม่เคยใช้ถึงก็แหลมเกือบรูดสักทีเพราะช่วงล่างมันสำคัญครับ นู่นเดี๋ยวไปเกี่ยวนู่น นี่ครับ มาถึงนาละ หน้าแรงนะฮะลากเข้ามาได้พอดีรถแหละฟิตเลย พอได้เลยเนี่ยข้าวอ่ะ ข้าวพอได้เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ยเขาเบาเนี่ย61เหรอ61 61ครับ89ไร่ครับแปลงนี้ นี่ฮะ พอได้เลยพอได้เลยครับพอได้ นี่ครับเจ้าของนาเลี้ยง ซีวิต คือจะรู้แก๊งพวกผมไม่ค่อยกินเครื่องดื่ม ก็จะกินพวกนมพวกวิตามินซีพวกอะไรเงี้ย พวก M100 คาราบาวนี่ไม่ค่อยเลย โอเคครับลงงานแล้วฮะ มาเลยครับอุ้มแรกครับ สข61
วัดผ่านไปพันน็อต ไฟจะมันขึ้นเสียงเป้ง แล้วก็พอวงเป้งเนี่ย
โอเคครับอุ้มแรก ไปครับเทเสร็จแล้วนะฮะอุ้มแรกคุยกันต่อครับผม ข้าวโคตรสดเลยครับ ฟางยังเขียวอยู่เลย ไปดูแน่นดีนะครับ มีอมเกี่ยวบ้างฮะ ใบหลวมนะครับใบหลวมนะครับ ขันไม่เข้าถอดก็ถอดไม่ออก ต้องเจอพิงลำพระเพลิงฮะ แก๊สอย่างเดียวครับ ใบเก่าแล้วหัวน็อตเดิน ก็กระทงนี้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้เลยครับเป็นอุ้มที่2นะฮะ ยังเหลืออีก นี่ครับน่าจะได้อีก อุ้มหนึ่งอีกโพ น่าจะได้ราวๆ6เกวียนครับ ไม่น่าจะขาด6โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนโอเกี่ยวดีกว่า ไป คุยกันครับ ข้าวกระทงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดูรวมไปหน่อยฝอยไงไม่รู้ แต่ลำต้นดูหนานะแต่ต้นเตี้ย โอเคครับได้มาประมาณเกือบโหก็ใกล้ๆ6เกียร์นะครับพอได้ฮะ ถือว่าโอเคอยู่ เสร็จแล้วครับ นี่ โอเคครับปิดจ็อบ กลับบ้านกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4:30 ไปแล้ว 4:40 ก็ดูเอาละกันพระอาทิตย์อยู่บนนู่น จะกระแดดบ่าย 2เฮ้ยอึ๊บ ชึบ โอเคเรียบร้อยครับ ไป กลับบ้าน โอเคครับถึงอู่ที่เรียบร้อยฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามสนับสนุนช่องผมด้วยแล้วก็ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม โอ้ยอันตรายช่วงนี้ โอเคครับคันสุดท้ายของบ้าน พี่พงศ์ก็จะลืมกลับมาก่อนแล้วครับอยู่นู่นอันหัวไปด้วย ไปเดี๋ยวยังไง เจอกันใหม่ครับงานมีเรื่อยๆครับแต่ไม่แน่น